ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยถ้าตาม ตำราเนี่ยเขาบอกว่ามันแค่1
ครับ
ใน 3เอง
ครับครับครับ
1 ใน 3เอง
พี่กิ๊กผมเนี่ยได้โพสต์ไว้ใน
ครับ
Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ผมว่าผมจะมาพบกับโค้ชกิ๊กผมโพสต์ไปไม่กี่นาที
ครับ ครับ
inbox แทบระเบิดมีอีกคำถามหนึ่งถามว่ายังไงรู้ไหม
โอ้โห ครับผม ว่าไงครับอาจารย์
ผู้หญิงบางคนมีผู้ชายดีๆเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมาย
อ่า อืม
ดันไปคว้าเอา bad boy
อืม
มันดียังไงวะพี่กิ๊ก bad boy อ่ะ
คือ bad boy เนี่ยเอาแบบ look ก่อนนะถามาจาก
อื้ม
look เลยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยในทางจิตวิทยาเขาบอกว่า
นะฮะ
สมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงต้องเลือกผู้ชายที่รูปร่าง bad bad กำยำ
อ่าครับ
นะย้อนกลับไปสมัยมนุษย์ถ้ำหน่อยนะ
ครับครับครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าอะไรอัตราการรอดสูง
ครับ
สมัยนั้นมันต้องสู้
ครับ
ล่าสัตว์ตัวมันต้องใหญ่ถูกไหมฮะถ้ามาอ้วนลงพุงขี้โลกไม่รอดแน่ๆวิ่งไม่ทันกิน
ครับครับครับ วิ่งไม่ทัน โดนฟัดแน่มึง
มีลูกมีอะไรตายแต่ดังนั้นไอ้พวกที่มัน
<laughs> ใช่
bad bad สักมาห่อทั้งตัวกล้ามใหญ่ๆเนี่ยไอ้นี่พึ่งได้
ครับ
มีเรื่องมีราวปกป้องได้
อ่า ครับครับ
อาหารการกินไม่น่าจะขาด
ครับ
ดังนั้นพอเห็นลุคนี้ปุ๊บมันก็แปลเลยว่าอันนี้แหละปลอดภัย
อ๋อมาตรงนี้นี่เอง
มาเนี่ยแล้วซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยหรือเรื่องในสมองตัวเนี้ยจริงๆเรายังใช้ของมนุษย์หินอยู่นะ
ครับครับ
ความคิดเรายังเหมือนเดิมเพราะมันพัฒนาไม่ทันหรอกไม่กี่พันปีหมื่นปี
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ผู้หญิงก็เลยพอเห็นผู้ชายทรง bad boy สมองก็แปลไปละ
อืม
น่าจะปลอดภัยแต่จริงๆมันไม่ปลอดภัยนะเพราะสมัย
อ่า แม่งตัวดี
นี้ตัวดีเลยแต่ว่าสมองลึกๆมันยังบอกว่า
<laughs>
bad เนี่ย
อืม
ไอ้ไม่ได้ไอ้แปลลึกๆเลยก็คือเหมือนกับว่าเตะตา
อ่าครับครับ
น่าดึงดูดเพราะมันเป็นเนี่ยจริงๆแล้วลึกๆมันมาจากตรงนี้
ครับ อ๋อแม่เจ้าครับครับครับ
นะฮะ ดังนั้นก็เลย พอเห็นผู้ชายทรงแบดทรงอะไรหน่อยก็จะแบบ ติดอกติดใจ
อ่าอ่าฮะเป็นไปได้ไหมว่ามันดูแล้วมันกระตุ้นเรื่องเซ็กส์ลักษณะตัวเขามันดูแล้วมันกระตุ้นทำให้มีความรู้สึก
มันรวมทั้งหมดเพราะว่าผู้ชายกำยำแข็งแรง
อ่า
ล่าสัตว์ได้ปกป้องได้แล้วก็ดูเหมือนกับว่าสมบูรณ์พอสมบูรณ์ปุ๊บก็หมายถึงว่าถ้าสืบพันธุ์แล้วลูกจะแข็งแรง
อ่า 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 เออมันมีที่มาที่ไปเนาะ
มันมีที่มาที่ไปแต่ถ้าเป็นพวกขี้โรคขี้โรคนอนอยู่เนี่ยโอ้โหถ้ามันมีลูกนี่พิการแน่
อา อืม ใช่ไม่งั้นเอาตัวมึงไม่รอดเลย <laughs> เออ
ตัวมึงยังเอาไม่รอดเลยจะเอาแล้วผู้หญิงก็เลยไม่ชอบ
เออๆโอ้ใช่มันเป็นเหตุเป็นผลเลยเนี่ย
นะฮะ ดังนั้นพอตรงนี้เนี่ยลึกๆก็เลยแบบมีความสมบูรณ์ทางด้านการสืบพันธุ์ด้วย
อืม ครับครับ
ก็เลยบวกกันหลายๆทีก็เลยโอ้โหแบด
อืม อืม
เห็นแล้วแบบโดนใจ
โดนใจโดนใจ
โอ้โห แบบ
อา
โอ้โหมันแบบเดินมาทีแบบถุยน้ำลายหน่อย
อะฮะ
โอ้โห
อืมทั้งๆที่มันดูถ่อยนะ
ถอย
<laughs> แต่มันดันดูดีเออ
โอ้แต่ ลึกๆมันก็แปลเป็นแบบนั้น
อาเออครับ
อ่าฮะ
พี่กิ๊กอย่างงี้ผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
อกหักซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมันบันทึกไปแล้วว่าตัวเราเองเนี่ยเกิดมาแม่งโชคไม่ดีในเรื่องความรักนึกออกไหมคือบางคนคือผิดหวังอยู่นั่นแหละโดนเทอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม เข้าใจ
พี่กิ๊กอยากจะบอกกับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ยังไงว่า เนี่ยความผิดหวังหรือการที่เขาคิดซ้ำเนี่ยมันเป็นผลร้ายกับชีวิตเขามาก
คืออย่างนี้ครับคนเราเนี่ยจะไปโทษว่าความรักผิด
อา
โทษความรักผิดถ้าคุณโดนเทหลายๆรอบนะโดนเทมาหลายๆรอบ2รอบ3รอบ4รอบอย่างแรกกลับมามองดูตัวเองก่อน
อืม อืม
กูทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ
อืม
อือฮะ
อือๆๆ
บางคนบอกไม่ได้ผิดค่ะไปจั่วเอาผู้ชายเจ้าชู้มาหมดเลย4คนติดมีลูกมีเมียแล้วมีอะไรแล้ว แล้วก็มาหลอกเรา4คนติด
โอ้โฮ
ผมก็บอกจริงๆแล้วมันต้องผิดที่ตัวคุณก่อน
อืม
คุณอ่านคนไม่เป็น
อืม
อันเนี้ยนะเพราะคนเราอยู่ดีไอเหมือนกับขับรถออกไปเฉี่ยวทีนึงอ่ะโอเคเป็นไปได้อุบัติเหตุ
อืม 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 อาอา
แต่ถ้าขับ4วันชน4ทีนี่
โง่
มึงละแต่มึงอะไรสักอย่างนึง
อืม อืมโง่ไง <laughs> เออ
ขับรถไม่เป็นตาสั้น
เออ
หรือว่าไอ้
เหม่อ
เมอนะฮะใจไม่อยู่กับเนื้อตัวเมาหรืออะไรกลับมาดูตัวเองก่อน
เออ อา อือๆๆๆๆๆ
แต่ส่วนมากเลยที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ
อืม
ไอ้หลงคารมคนใช้ไม่ยอมใช้ตาดู
ครับ ครับ
นะครับใช้หู
ครับครับ
ในการดำรงชีวิต
ครับครับอืม
นะครับ อาจารย์ลองข้ามถนนแล้วปิดตาแล้วใช้หูสิรถชนไหม
อืม โอ้โฮจะเหลือเหรอ <chuckles> ครับ
นะ ผู้หญิงเหมือนกัน
ครับ
นะครับพอมีความรักปุ๊บฟังเขาอย่างเดียว
อืม
จะเลิกแล้วนะไม่ได้มีอะไรกับใครเลยอย่างช่วงนี้อยู่กันเพราะลูกผมโสดแต่ 6 โมงบล็อกปิดไลน์รับไลน์รับไม่ได้สายรับไม่ได้เสาร์อาทิตย์หายหัวแล้วบอกว่ายุ่งมาก
ครับ อืม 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 ไม่ได้แล้ว อืมมึงยุ่งอะไรนะ
คือถาม มันใครมันจะยุ่งขนาดนั้น
เออใช่ไหม
มันไม่มีนะคือคนเรามันยุ่งเป็นช่วงๆหมอผ่าตัดยุ่งที12
อืมๆๆ ครับ
ชั่วโมง
ๆครับ
แต่พอออกมาปุ๊บนอนพัก1 คืน
อา
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำอาบท่ามีเวลาก็คงยังก็ไลน์ได้
อืมๆๆครับๆ
อะไรอย่างนี้ บางทีถ้าเราเปิดตาดูเราจะรู้แต่ไม่ยอมทำกัน
ครับ ครับ
เห็นใครเขาพูดอะไรเชื่อหมดเชื่อหมดพอเชื่อหมดหลงรักเขาอันนี้เขาเรียกหลงรักคนง่าย
ครับ ครับ โอ้โฮอืม
ไปเจอใครสักหนึ่งคนเนี่ยไม่ใช่อย่าเพิ่งไปรักเขาไปเรียนรู้เขา
อืม ครับ อืม
บ้านเขาอยู่ไหนหัวนอนปลายเท้าเป็นยังไงนะครับประวัติเขามาเป็นยังไงนะสมัยนี้ดูเฟซดูอะไรก็พอเห็นแล้ว
อืม ครับ อา ดูซิว่ามึงผ่านสงครามเวียดนามมายัง
ถูกไหม ผ่านมายังไงศิษย์เก่ารุ่นไหนอะไรยังไง
<laughs> เออเออๆ
บางคนบอกเขาไม่มีเฟซค่ะไม่มีเฟซไม่มีไลน์
เออผมถามจริงนะคนยุคนี้แม่งเป็นไปได้เหรอว่าที่ไม่มีโซเชียลพวกนี้พี่กิ๊กมีเหรอ
ไม่มี YouTube มีอยู่2อย่าง
ครับ
นะครับ1โกหก
อืม
นะฮะไม่ยอมให้เราเข้าไป
อืม
2คือต่อต้านสังคมสุดๆซึ่งดูแล้วไม่มีอนาคตอยู่ดีคนนี้
เออในยุคนี้มันเป็นไปได้เหรอมันไม่ใช่หรอกเนาะ
มันเป็นไปไม่ได้แล้วอาจารย์จะทำงานทำการสมัยนี้อาจารย์ต้องมีโซเชียลสักอย่างหนึ่ง
อืม จะทำยังไงอะ ใช่
จะขอวีซ่าสมัยนี้ขอดูโซเชียลย้อนหลังด้วย
ถูกใช่
มาถึงฉันไม่มีเฟซฉันไม่มี YouTube ฉันไม่มี IG ฉันไม่มีอะไรเลยเฮ้ยคุณต้องรวยมากนะจนเรียกว่า
เอออืม อืม อืม
แบบไม่สนใจโลกนี้แล้วอ่ะเหลือเกิน
อืม
อยากทำ
เนี่ยไอ้คนที่พี่กิ๊กพูดเนี่ยผมรู้จักคนหนึ่งไม่มีอะไรเลย
ครับ
เมีย5คน
อันนี้ต้องไม่มีเพ
เออ 5คนแต่เนี่ยแหละ
ราะว่าถ้ามีเนี่ยเดือดร้อน
เออ
เดี๋ยวคนนึงเข้ามาเม้นเดี๋ยวคนนี้เข้ามาคนนี้แท็กรูปนะครับ
อา อืม อืม
ดังนั้นผมบอกเลยนะอะไรที่มันโปร่งใสเนี่ยนะดูไม่ยาก
อืม อืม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 
ง่ายมากสมัยนี้
อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับ มาหาเราเจอเรากินข้าวถ่ายรูปลงเฟซอ่ะอย่างนี้โอเค
อา
นะฮะมาถึงเดทไป
ครับครับ
2-3 เดทถ่ายมีแบบว่าเฮฮาถ่ายรูปมีเพื่อนมีฝูงนั่งอยู่อันนี้ปกติ
อา ปกติ อาๆ
บอกลงไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเกรงใจคนนั้นคนนี้นู่นเนี่ยผมไม่จริงหรอกคนเรามันเจอ ผมเจออาจารย์ผมก็ถ่ายได้
อาใช่ๆครับๆ
มาทำงานด้วยกันก็ถ่ายได้ หมาผมยังถ่ายได้เลย <laughs> หมาก็น่ารักกับอุ้มถ่ายได้เลยแล้วคนแบบอย่างนั้นอย่างนี้ห้ามมันไม่มี
<laughs> เออ
3-4 เดือนไม่มีเลยอันนี้พิรุธแล้ว
พิรุธนะ
ใช้สมองนิดนึงก็ดูรู้ของมันนี้แต่ไม่ไปฟังเขาหลอกไง
อา อา
ไปฟังเขาก็เพลิดเพลินเพลิดเพลินเขาก็พูดอะไรที่อยากได้ยิน
เคลิ้มไปเลย ตายแล้ว
นะฮะ
อา
สุดท้ายหลอกตัวเอง
อืมครับ
ไม่มีใครเขาหลอกคุณได้หรอกนอกจากคุณหลอกตัวเองดังนั้นคุณกลับมาดูตัวเองก่อน
ครับ
นะครับเชื่อคนง่ายไปไหมอย่างที่สองหรือมีแฟนแล้วเนี่ย จู้จี้จุกจิกแบบว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลไหม
โอ้โฮ
ต้องโทรหาต้องรับสายภายใน5 นาที
อืม
ทำไมไลน์แล้วไม่ตอบกลับเลยเย็นนี้ห้ามไปนั่นไปนี่อันนี้มันก็ติดคุก
อืม อืม อาอุ๊ยถ้าพูดประเด็นนี้นะมีคำถามต่อเลยจากแฟนคลับ
ครับ
ขี้หึงมากขี้หึงมากไปไหนมาไหนเนี่ยจะคุยกับแฟนธรรมดาไม่ได้คือกูต้องเปิดวิดีโอคอลดูว่าให้รู้ว่าอยู่ไหน
มีเยอะที่มา
เนี่ยแล้วอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยทนอยู่เพราะว่าเพราะทนแบบคือทนอยู่อะแต่จริงๆไม่ชอบเลย
ทน ฮะ
แบบนี้พี่กิ๊กว่าไง
คือจริงๆแล้วคนที่เป็นแบบนี้จะมีพื้นฐานทาง สมัยวัยเด็กนะเขาเรียกว่า
อา
childhood disrupted นะครับ childhood ก็แปลว่าประสบการณ์วัยเด็กนะ
ครับ
disrupt แปลว่าแบบว่าไอ้ถูกไอ้มันไม่สมบูรณ์แล้วกัน
ครับ อาไม่สมบูรณ์
นะครับ คราวนี้เนี่ยอย่างเช่นพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเกิดมาแล้วเกิดมาอยู่กับอีอยู่กับยายอยู่กับอะไรไปเลยนะครับหรือบางทีพ่อแม่อยู่ด้วยกันแต่เล่นละคร
ครับ ครับ
คือทะเลาะกันทุกวัน
อา ครับ
นะฮะไปหาแม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร
อืม
อะไรอย่างนี้นะครับลูกเจออย่างนี้ทุกวันเข้าก็จะมีปัญหา
อืมครับ ครับ
โตขึ้นไปเขาเรียกว่าเป็นผู้ anxious anxious แปลว่าเครียดวิตกกังวลนะครับพอมีความรักแล้วโหยหาเพราะมันไม่เคยได้
อืม ครับ
พอไม่เคยได้มีความรักปุ๊บเองก็บอกผมใช้คำว่าสามีสรนังคัจฉามิ
โอ้โฮ
ข้าพเจ้าขอมีสามีเป็นที่พึ่ง
ที่พึ่งเลย
ที่พึ่งแขวนไว้หมดนะครับแขวนทุกอย่างไว้
เออ สรณังนี่คือเป็นสรณะของเราเลยใช่ไหม
สรนัง เหมือนพุทธังสรนังคัจฉามิไอ้นี่ไม่เอาแล้วไอ้นี่สามีสรนังคัจฉามิ
<laughs> ถามนี้เลย <laughs> แขวนไว้อย่างเดียว
<laughs> ก็คือนะแขวนไว้อย่างเดียว แขวนไว้อย่างเดียวครับเขาไปไหนก็คือระแวงเพราะว่าชีวิตฝากไว้กับ
เออ ครับ ครับ
คนคนนี้นะครับ
โอ้โฮ
แต่มันไม่มีใครอยู่ได้นะเพราะว่ามันหนักเกิน
ครับ ครับ
ชีวิตคนมันไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้อีกคนเนี่ย
มาครอบ
มาครอบไว้ตลอดเวลา
เออ
วิดีโอคอลเนี่ยอาจารย์บอกวิดีโอคอลใช่ไหมในเคสที่ผมเจอหนักๆใน
ครับ
ClubGig เนี่ยนะ ตอนนอนน่ะ
อืม
ต้องเอามือถือ broadcast ไว้
โอ้ตายแล้วมีคนอย่างงี้ด้วยเหรอ
มีฮะตลอดเลยเอาต้องเอามือถือตั้งไว้เพราะมัน Wi-Fi ไงสมัยนี้
อืม
พอ Wi-Fi ปุ๊บแล้วก็เอามือถือเสียบปลั๊ก
อืม
มันก็ไม่เสียตังค์ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็นอนใช่ไหมวางไว้ แล้วก็แฟนก็จะได้เปิดดู หลับจริงป่ะหลับจริงป่ะแต่อยู่อย่างนี้ไม่กี่ปีผู้ชายเผ่น คือคนเรามันไม่ชอบหรอก
คือคนเราผมคิดว่าทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดอายุเท่าไหร่ มีโซนของตัวเองอะ
คนเรามันต้องมีเขาเรียกว่าไอ้ space
เออ พื้นที่ มีพื้นที่ส่วนตัวนะ
มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่นะครับ
ใช่ๆอุ๊ยอย่างแต่เคสนี้น่าอึดอัดมากนะผมว่า
อึดอัดเพ้นหมดแล้วก็บอกความรักไม่ประสบความสำเร็จผมบอกคุณไม่ได้มีความรักคุณแบบนี้นี่คุณต้องจ้าง
ใช่ไหม อยู่ไม่ได้ เออนี่พี่กิ๊กถ้ามา
ต้องไปจ้างคนมาถ้าจะเฝ้าก็แบบนี้ต้องจ่ายเงินเขา
<laughs> หรือไม่มันก็ต้องไปจ้างไปหาแฟนเป็นพวกรับโทรศัพท์ขาย call center อย่างเงี้ยโทรปุ๊บกูรับเลยต้องไปหาแฟนอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องจ่ายเงินต้องจ่ายเงินคือ
เออ
เดี๋ยวฉันจะทำแบบนี้นะเอาไปเดือนละกี่หมื่นเท่านี้ไหวเปล่านี่มันคืองานชนิดหนึ่ง
เออ เออเออ เออใช่ๆ
งานที่ทำให้ฉันสบายใจแต่มันไม่ใช่ความรัก
ใช่ๆ นะแต่บางคนไปตีความหมายผิดว่าโอ้เพราะรักมากจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะผมในความเข้าใจผมคิดว่าคือความรักมันต้องมีความสุขด้วยกันทั้งคู่
ไม่ ความรักเนี่ยนะฮะจะทำอะไรเนี่ยนะอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกถูกต้องเลย
ครับ
นะครับสิ่งที่คุณทำเขาต้องมีความสุขด้วย
อา ครับ
ยกตัวอย่างเช่นโทรไปหาเขาแล้วคุยกัน
อา อา
แล้วก็ไอ้คุยเรื่องหนังเรื่องเพลงนัดกินข้าว
อา
เรามีความสุขเขามีความสุขแบบนี้โอเค
เขา happy ครับ
โทรหาเขาวันละ7 รอบเพื่อให้เขาส่ง location มาให้ดูเขามีความสุขไหม
ๆไม่มีความสุข
ไม่มีความสุขไม่มีความสุขอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีละ
ครับ
ไม่ใช่ความรักอันนี้เป็นเรื่องของตัวคุณเองที่ต้องการความก็เรียกว่าให้หายทุกข์
ครับ บำบัดตัวคุณเองแหละไม่ใช่ใครหรอก
ไอ้สิ่งนี้คือทำเพื่อบำบัดตัวคุณเองแต่เขาไม่เกี่ยวว่าจะทุกข์ไง
อา อืม
เอาง่ายๆมันจะทุกข์ไงเรื่องของแม่ง
อาใช่
เอากูหายทุกข์ก่อน
อา สวัสดีคุณอะไรคะ
คุณนุ่นค่ะ
คุณนุ่นเกิดวันที่เท่าไหร่
29 เมษายน 2533 ค่ะ
29 เมษายน 2533 เวลาเกิด
ตี 5:11 นาทีค่ะ
ตี 5:11 นาทีคำถามคือ
คนรักเก่าที่เป็นคนต่างประเทศเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะกลับมาไหมคะอาจารย์
คนรักเก่าที่เป็นคนต่างประเทศจะมีโอกาสกลับมาไหมผมตอบให้อย่างนี้นะ
ค่ะ
ดาวคู่ครองนะตอนนี้เดินอยู่ในภพที่ดี นะ พยายามติดต่อสื่อสารกันไว้อย่าให้ขาดก่อนหน้านี้คู่ของคุณประสบปัญหาในชีวิต
ค่ะ
นะ
อ๋อค่ะ
ประสบปัญหาในชีวิตไม่รู้ว่าเป็นปัญหาส่วนตัวหรือเรื่องการเงินอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ นะแต่ว่าพยายามติดต่อกันไว้มีโอกาสจะกลับมาสูงมาก
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
ๆนะแต่ว่าที่ผ่านมาชีวิตเขาไม่ดีนะผมบอกก่อนชีวิตเขามีแต่เรื่องยุ่งยาก
อืม
นะครับแต่ว่าตามดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาสูงเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดินอยู่ในภพที่ดี นั่นหมายความว่า
ค่ะ
ลึกๆแล้วเขาเองยังนึกถึงเราอยู่แต่เขามีปัญหาส่วนตัวเยอะมากทำให้ไม่สามารถจะไปต่อกับเราได้แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณคอยเขาแน่นอน
ค่ะ เป็นคนต่างชาติไหมคะอาจารย์คู่หนูเนี่ยค่ะ
ต่างชาติดินชาติไหนเล่าต่างชาตินะดิคุณต่างชาติอยู่เนี่ย
เออ
เพ
ค่ะค่ะ
ราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ไปอยู่เรือนของราหูเรือนราหูมันก็ต่างชาติอยู่แล้ว
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
นะขอให้โชคดีนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงโหราโหรา24สะกดนะครับเป็น LINE แอดนะครับ @HORA HORA 24สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะครับคุณจะได้ทราบ ลัคนาราศีของคุณที่ถูกต้องขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคารร้านค้าต่างๆรวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID Master หมิง 6666 นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับ และสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไป ก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกัน ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบกับความสำเร็จโชคดี เงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณครับ